ค่ะสวัสดีค่ะ การกินเจก็ไม่ได้ว่ายุ่งยากนะคะ การกินเจก็ไม่ทำให้ขาดโปรตีน ความเข้าใจของแต่ละคนเนาะว่าถ้ากินเจแล้วต้อง เป็นอาหารที่จืดชืดไม่ใช่นะคะ ทุกวันนี้ ก็เราใส่รสเผ็ดได้เพียงแค่ว่าเราไม่ใส่หอมใส่กระเทียมแค่นั้นนะคะ เหมือนเราอยากกินส้มตำรสจัดนะคะเราก็มีเทมเป้เทมเป้ก็ทำจากถั่วหมักนะคะ กลิ่นเหมือนปลาร้าเลย ถ้าใครชอบปลาร้านะคะ ชอบกลิ่นปลาร้าถ้าจะ อยากกินรสแซ่บๆอย่างนี้นะคะ ก็ใส่เทมเป้ รสปลาร้ารสฉุนๆเหมือนปลาร้าเลยนะคะ ก็ มี มะละกอ มีมะนาว มีพริก แล้วก็ เทมเป้ แล้วมีซีอิ๊วขาว แล้วก็ได้ อาหารรสแซ่บหนึ่งจานนะคะ ก็ จะทำให้เรา ไม่เบื่อการกินเจ ค่ะ แล้วโปรตีนก็ได้จาก อย่างส้มตำนะคะ ก็ได้จาก ถั่วลิสง เราจะใส่ถั่วลิสงด้วยหรือใส่ถั่วฝักยาว ในถั่วฝักยาวก็จะมีโปรตีนมีสารอาหาร ค่ะ ก็ในเทมเป้ก็จะมีตัว กรด อะไรอะ กรด ที่ช่วยย่อยนะคะ กรดอะไรนะ
อ๋อป้าคุยกับหนูอะ
ไม่คุยอัดคลิปนี่นะคะ
เอาแล้วหนูพูดแทรกได้
ได้ค่ะ ไม่เป็นไร <laughs> ก็ มี
โปรไบโอติก
ค่ะโปรไบโอติกค่ะ ในเทมเป้นะคะ มันก็จะมีอยู่ ก็ มันก็ ดีกับระบบลำไส้ทำให้เราน้ำหนักเราก็ ลดลงด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เราขาดโปรตีนแล้วก็ไม่ได้โหยนะคะ ถ้าใคร อยาก ฝึกการกินเจนะคะ ก็ลองมา ลองกินเจรสแซ่บโดยใช้ เทมเป้เป็นตัว นำร่องค่ะ ค่ะ ก็ จะได้อาหารรสแซ่บๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ กับ พวกที่จะท่านที่จะเริ่มกินเจใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ